นะฮะยินดีต้อนรับสู่รายการ Greancastgameing Channel และวันนี้ก็มาอยู่กับผม bokybook เช่นเคยนะฮะ ก็วันนี้จะมาสอนทำเพลงให้เป็น Nightcore นั่นเอง หลังจากที่ได้บอกไปแล้วว่าถ้าครบ 15 ไลค์นะฮะ จะสอนทำเพอที่ว่าลงคลิปNightcore Clock Strike ไป เผลอแป๊บเดียวครับ ไลค์พุ่งเลยฮะ ที่ดูล่าสุดนี้ก็ 44 ไลค์แล้ว แต่ตอนนี้ไม่รู้เท่าไหร่นะฮะ ก็โปรแกรมที่ผมจะมาทำแอปพลิเคชัน ไม่ใช่โปรแกรม แอปพลิเคชันที่ผมจะเอามาทำ Nightcore นั่นก็คือโปรแกรม ไม่ใช่โปรแกรมอีกแล้ว แอปพลิเคชัน นั่นคือแอปพลิเคชัน Music Speed Changer นั่นเองฮะ Music Speed Changer นะฮะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะฮะ หาโหลดได้จาก Play Store นะฮะ App Store ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะฮะสำหรับ Play Store นะฮะ แล้วก็กดเข้าไปเลยนะฮะ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะฮะ คุณเห็นวงกลมสีขาวๆไหมฮะ อยู่ด้านขวานะฮะ ขวาบนเห็นไหมฮะ จะมีอยู่ 3 หมวดนะฮะ อันนี้จะเป็นเซฟนะฮะ อันนี้จะเป็นเลือกเอาเพลงอะไรก็ได้ มาทำเป็น Nightcore และอีกอันหนึ่งก็คือแชร์คลิปกับ Open อะไรก็ไม่รู้ South Ryzen อะไรก็ไม่รู้นะฮะ ก็บอกก่อนนะฮะสำหรับใครที่ไม่รู้ว่า Nightcore คืออะไร Nightcore ก็คืออะไรวะ คือการที่ทำให้เพลงนั้นเร็วขึ้นนั่นเอง ทำให้เพลงเร็วขึ้นนะครับก็พอทำให้เพลงเร็วขึ้นปุ๊บ ก็จะทำให้ไม่ติดลิขสิทธิ์ด้วยนะฮะ ก็การทำ Nightcore ที่ดีก็คือได้ประโยชน์ตรงนี้แหละครับ ก็คือไม่ติดลิขสิทธิ์นะฮะ แล้วก็สนุกด้วยนะฮะ ก็มันจะ Nightcore นี่ก็คือจะเป็นภาพถุย มันจะเป็นเสียงนักร้องผู้หญิงนะฮะ ก็ลองมาดูกันก่อนเลย มาดูกัน อย่างแรกเรากดเข้ามานะฮะ ก็ให้กดอันนี้นะฮะ อันตรงกลางนะฮะ กดเข้ามาปุ๊บ แล้วก็เลือกเพลงจากไหนก็ได้นะฮะ ผมจะเลือกจากแท็กเพลงนี้แล้วกันปุ๊บนะฮะ แล้วก็เลือกเพลงที่คุณอยากจะเอามาทำ Nightcore เลย สมมติว่าคุณจะเอาSix Shooter นะฮะ โอเค ก็จะมีอยู่2อันฮะ อันเนี้ย tempo อันสุดท้ายเนี่ย 100% เนี่ย อันนี้จะเป็นการเร่งความเร็วกับการ ย่อความเร็วนะฮะ การแบบ ทำให้เพลงเร็วขึ้นหรือว่าช้าขึ้นนะฮะ ก็ อันนี้ก็คือแบบปรับนะฮะ ถ้าคุณแบบปรับแล้วอยากได้100แต่มันได้100ไม่ได้อย่างเงี้ยแบบมันช้าอะไรเงี้ยคุณก็กดตรงนี้เลย แล้วก็พิมพ์ไป100อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็การจะทำ Nightcore จะต้องเพิ่มความเร็วของเพลงนั่นเอง แล้วในที่นี้ผมจะเพิ่มสัก120แล้วกันนะฮะ เอ้ย110แล้วกัน เอาให้มันแบบ 115แล้วกัน <laughs> ก็ให้มัน ความเร็วต่างจากอันเดิมนะฮะ เพื่ออะไร เพื่อจะได้ไม่ติดลิขสิทธิ์นะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ pitch อะไรก็ไม่รู้ P I T C H นะฮะ อันนี้ก็คือตัวปรับในเพลงเสียงนักร้องนั่นเอง ถ้าปรับมาแบบเนี้ย มาทางซ้ายสุด หรือว่า เนี่ย ตั้งแต่ตรงเนี้ย จนถึงแถวๆเนี้ย มันจะเป็นเสียงผู้ชายนะ เหมือนกับว่าแบบ นึกสภาพครับ แบบเราทำคลิปแล้ว ย่อเวลาทำให้คลิปมันนานกว่าเดิมอย่างเงี้ยนะฮะ มันเสียงมันก็จะแบบ โค้งๆหน่อยใช่ไหมฮะ มันจะแบบทุ้มๆ เป็นเสียงผู้ชายทุ้มๆนะฮะ ก็วิธีการจะทำ ตอนแรกมันจะมาอย่างนี้ ตอนแรกนะ ตอนแรก มันจะเป็นมาอย่างนี้ ตรงกลางก็คือเป็นเสียง Six Shooter ของเขา เราอยากจะให้เป็นเสียง Nightcore แล้วก็ เพิ่มไปที่4ครับ หรือกดตรงนี้เลยก็ได้ แล้วเขียน4ไป ไม่รู้นะ แล้วแต่คนอื่นนะ แต่ การจะทำ Nightcore ของผมก็คือ เอาในระดับ4 แล้วก็ลองเปิดเล่นดู ปึ๊บ เสียงมันก็คือดนตรีมันก็จะอันนั้นกว่าเดิมนะฮะ ดนตรีมันก็จะเร็วกว่าเดิม 15% แล้วก็เดี๋ยวสังเกตเสียงร้องนะฮะ จะเป็นเสียงผู้หญิงนะฮะ เพราะเพลงนี้จริงๆเป็นเสียงผู้ชายร้องนะฮะ มันจะเป็นเสียงผู้ชาย เอ้ย เสียงผู้ชายทุย จะเป็นเสียงผู้หญิงอย่างนี้นะฮะ ถ้าเป็นธรรมดาจะเป็นแบบนี้ จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะ แต่เราต้อง ถ้าอยากเป็น Nightcore ก็ มาที่4นั่นเอง ก็จะเป็นเสียง Nightcore นั่นเอง หรือว่าจะลดความเร็วหน่อยก็ได้ เสียง Nightcore จะอยู่ประมาณ 3 กับ 4 นะฮะ แต่ผมชอบ 4 มากกว่า นะฮะ แล้วสมมติว่า คุณ อยากจะเซฟนะฮะ คุณก็มาที่ขวาบนอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เลือกอันนี้ฮะ อันนี้นะ อันนี้ กดเข้ามาปุ๊บ นะฮะ กดไปทีนึงก็ถ้าคุณเปิดเน็ตอยู่ไอโฆษณามันจะขึ้นนะฮะ ก็ปุ๊บ พอกดเซฟปุ๊บ ก็รอโหลดนะฮะ รอมันโหลดนะฮะ โหลดก็ไม่ได้ช้าอะไรขนาดนั้นนะฮะ ก็รอโหลดได้นะฮะ เดี๋ยวจะ รอโหลดให้เสร็จก่อนนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยว หาว่าใช้การตัดต่อในการทำนะฮะ ชอบมีคนบอกอยู่ด้วยว่า ตัดต่อ ไม่ได้ตัดต่อเลยนะฮะ จังหวะนี้ ตั้งแต่คลิปแรกยันคลิปปัจจุบันไม่เคยตัดต่อเลยนะฮะ เคยแต่ใส่เพลง ใส่ intro outro ไป ไม่เคยตัดต่อสักที <laughs> นะฮะ ก็ เพิ่งรู้เนี่ยนะฮะว่าเขาทำในAndroid ได้แล้วนะฮะ ก็เลย สอนกันดีกว่านะฮะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะฮะ แล้วก็คอมเมนต์กันไว้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้านี่อาจจะ รีวิว mod อะไรอะ mod ความสำเร็จอะ mod H อะไรสักอย่าง Achievement Mod Achievement สักอย่างนะฮะ เป็น mod ความสำเร็จนั่นเอง นะฮะ เดี๋ยวจะสอนลงด้วย พอโหลดเสร็จปุ๊บ ก็มันก็จะขึ้นใช่ไหมฮะ หลังจากนั้นก็ไปที่เพลงเราได้เลยนะฮะ แล้วก็ไปที่ถ้าเป็นของผมนะฮะ เข้าไปอัลบั้ม แล้วก็ หาอัลบั้มที่เขียนว่า Music Speed Changer ฮะ นี่ฮะ อยู่นี่ อันนี้ก็คือSix Shooter ที่เราเอามาดัดแปลงเป็น Nightcore แล้ว แบบ เมื่อกี้ที่เราดัดแปลงให้มันเป็น Nightcore เมื่อกี้นะฮะ พอเซฟเสร็จมันก็จะมาอยู่ในเพลงในนี้นี่เอง นะฮะ เพื่อต่อการหาง่ายให้มาที่อัลบั้มนะฮะ แล้วก็มาที่ หาไฟล์ Music Speed Changer นะฮะ ก็จะดีกว่านะฮะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องหานานนะฮะ โอเคครับ ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าฮะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะฮะ ให้เพื่อนๆของคุณได้ ดูคลิปนี้นะฮะ แล้วก็ Subscribe กัน ก็ตอนนี้ใครปิดเทอมก็ ดีเลย ปิดเทอมแล้ว ผมก็ปิดเทอมแล้วนะฮะ โอเค ก็ดี <laughs> นะฮะ จะได้ลงคลิปบ่อยๆนะฮะ ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับ หลายลาแล้วนะฮะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะ บายจ้า